นิทานเรื่อง เซียนหุ้นกับกระทิงทองในวันที่ทุกคนขายหมู ตอนจงเชื่อมั่นในเป้าหมายแม้คนอื่นจะรีบขายก่อน การละครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อพี่ทุน ซึ่งเป็นนักลงทุนมือใหม่สายลุย เขาศึกษาหุ้นมาดีมากวางแผนจะถือยาวตามเป้า แต่พอหุ้นขึ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เสียงจากเพื่อนๆในกลุ่มก็เริ่มดังขึ้น ขายดิพี่ เดี๋ยวกลับตัว เดี๋ยวเขียวแล้วแดงอีกอะบอกเลย ได้กำไรแล้วต้องรีบขายไม่งั้นเดี๋ยวราคาจะลง พี่ทุนก็เริ่มลังเลคิดคิดขายดีไหมนะ ใจเริ่มสั่นตื่นเต้นมือก็สั่นเอาว่าขายก็ขาย และกำลังจะกดขาย จู่ๆหน้าจอก็สว่างว่า กระทิงทองตัวใหญ่กล้ามแน่นตาแวววาวปรากฏขึ้นกลางห้อง มันมาพร้อมเสียงคำราม อย่าขายเพียงเพราะคนอื่นกลัวแล้วบอกให้เจ้ารีบขาย ถ้าเจ้ารู้เป้าหมายของตนจงถือไว้ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่วางแผนไม่ใช่เสียงกรุ๊ปไลน์ ไม่งั้นสุดท้ายจะต้องมารู้งี้ภายหลัง พี่ทุนเลยตัดสินใจไม่ขายหมูในวันนั้น เขากลับไปดูเป้าเดิมทบทวนแผนและปล่อยให้หุ้นเติบโตเต็มมูลค่าได้กำไรคำโตโตอิ่มไปเลย ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ อย่ารีบขายหมูถ้ายังไม่ได้ฟังเสียงของกระทิงในใจ การได้กำไรไวไม่ใช่ชัยชนะเสมอไปถ้าเราไม่ได้ขายอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ทุกครั้งที่หุ้นขึ้นแล้วจะลงบางครั้งมันก็ไปต่อ อย่าลืมกด Like กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังมีนิทานเกี่ยวกับหุ้น ทั้งแนวคิดตลกน่าสนใจอีกเพียบรอติดตามกันต่อไปได้เลย